เดี๋ยว
จะขับรถไปอยุธยาก็ไม่ใช่เรื่อง
ไปไกลเกินไปเปล่า
ต้องทำเองไงคะ
แม่บุ๊กก็อยากกินกุ้งแม่น้ำเผาแต่วันนี้เราทำเป็นแบบเนยทรัฟเฟิลด้วยนะฮะ เราจะไปไหนกันคะทำไมเอากระมังไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวกุ้งมันหกเลอะเทอะค่ะ
อ๋อแสดงว่าต้องเป็นอาหารพวกเกี่ยวกับของสดใช่ไหมวันนี้
ใช่ค่ะ
ไปเก็บเลยค่ะเก่งมากนี่ใช้ได้แล้วว่าลูกเราว่าตบมือสิ ว้าวภูมิใจจริงๆเลยมีหนูเป็นลูกเนี่ยไปขึ้นรถเลยค่ะ ยิ้มหวานกัน ยิ้ม พร้อมยังไป แท็กไป ไป โอเค เดี๋ยวอะไรนะ เคนเหรอ ทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะว่าเคนของน้องบีบีเนี่ยเขาคืออะไรเขาเรียกว่าอะไรนะลูกเคนเหรอนี่ฮะนี่คือเคนของเขานะครับนี่ <laughs> เขารู้จักด้วยนะเป็นรถเคนอะเรียกว่าอะไรลูก เคนเหรอเคนใหญ่ไหม ใหญ่ไหม ใหญ่เหรออูอะไรนะ ใช่เขากำลังสร้างบ้านอยู่นี่ไง สวัสดีครับทุกคนพวกเราครอบครัวตัว
ดีค่ะ
ครับผมบาสบุ๊กแล้วก็น้องบีบีนะครับวันนี้เราจะไปซื้ออะไรคะ
อาหารทะเลค่ะ
จะบอกว่าร้านอาหารทะเลเนี้ยเราไม่ได้ไปนานมากแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นานมากแล้วปกติวนเวียนอยู่ที่ไหนวนเวียนอยู่ที่ไหน แมคโครฟู้ดแลนด์โลตัสปกติก็วนเวียนอยู่แต่แบบนี้นะฮะแต่วันนี้เราจะกินอาหารทะเลแบบสดๆนะครับนั่นก็คือกุ้งแม่น้ำนะครับ
ย่างเนยทรัฟเฟิลชีสค่ะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านอาหารทะเลเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ไปนานแล้วทุกคนโอเคพี่บี bye bye ก่อนสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย see you โอ้โห see you โอ้ยังไม่ได้ไปไหนโอเคเดี๋ยวเจอที่ร้านอาหารทะเลครับผม มาถึงก็ถ่ายกุ้งก่อนเลยสดๆทุกคน
พี่น้ำมนต์อยากได้ตัวแบบใหญ่ๆเลยค่ะพี่มนต์คัดให้หน่อยเอาใหญ่ๆเลย
โอ้ยตัวใหญ่มากพี่กิโลเท่าไหร่ครับนี้
550
นี่เดี๋ยวเราจะเอาไปเผา
ใช่ค่ะ
แล้วก็
เอาไปผ่ากลางค่ะแล้วก็เผาทาทรัฟเฟิลค่ะแล้วก็โรยชีส
โอเคอันนี้คือพี่ก็จะทำให้ดูวิธีทำนะฮะแม่บุ๊กไม่รู้จักว่าทำยังไง
ไม่หม่ามากลัวมันเละค่ะก็เลยให้เขาสอน
ตั้งใจดูนะเดี๋ยวกลับบ้านไปทำเละนะ
ค่ะ ถ้าทำไม่ได้มาก็ขับรถมาที่นี่อีกรอบนึงให้พี่เขาแคะให้
ให้พี่ไปทำให้
ใช่ค่ะแล้วเราต้องเอาตรงไหนออกทิ้งอะไรบ้างไหมคะ
แค่นี้ทำได้ไหม
อันนี้ออกด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้เอาถุงมันเหมือนถุงที่มันบางตัวมันก็มีบางตัวมันก็ไม่มีค่ะต้องหา
อ๋อ
แค่นี้เองทำได้ไหม
ไม่น่าง่าย
โอเคทุกคนกลับมาแล้วฮะกลับมานี่คืออยู่ในรถนะร้านยังอยู่นี่นะชื่อร้านอะไรครับเดี๋ยวดูนะฮะที่เรามาร้านนี้เพราะว่าอะไรมา
อร่อยค่ะประทับใจครั้งแรกเลยค่ะชอบมาก
เพราะว่าอร่อย ไม่ใช่อร่อยมะเรายังไม่ปรุงเราจะรู้ได้อร่อย
ไม่หมายถึงว่าอาหารร้านเขาก็อร่อย
อ๋ออาหารร้านเขาคือเขาทำแบบสดๆจากหน้าร้านเลยนะเสร็จแล้วก็ไปทำข้างในนะครับอาหารเขาอร่อยทุกอย่างเฮียเคยทำคลิปกินอาหารทะเลด้วยงบ
ใช่ ใช่ บาท
1,000 บาทที่ร้านนี้ครั้งแรกแล้วหลังจากนั้นก็จะมาร้านนี้ตลอดเลยนะชื่อว่าร้านน้ำมนต์ซีฟู้ดนะครับอยู่ที่เทียนทะเลนะครับใครอยากได้วัตถุดิบที่แบบว่าอาหารทะเลสดๆราคาไม่แรงนะครับมาที่นี่เลยนะทุกคนแนะนำเลยแล้วเมื่อกี้แม่บุ๊กก็ไปขอวิธีแบะกุ้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แม่บุ๊กเขาทำไม่ค่อยเป็นนะฮะคือเมื่อคืนเรานั่งดูถึงตี 2อ่ะนั่งดูว่าเฮ้ยอยากกินกุ้งแม่น้ำแบบเนี้ยแล้วแบะกลางแบบเนี้ยเดี๋ยว
จะขับรถไปอยุธยาก็ไม่ใช่เรื่อง
ไปไกลเกินไปเปล่า
ต้องทำเองไงคะ
แม่บุ๊กเขาอยากกินกุ้งแม่น้ำเผาแต่วันนี้เราทำเป็นแบบเนยทรัฟเฟิลด้วยนะฮะแล้วตอนนี้เด็กเป็นยังไงคะดูเด็กหน่อยมะเรียบร้อยน้องบีบี หลับแล้วเราจะทำอะไรกับเขาก็ได้ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวกลับไปเจอที่บ้านครับเดี๋ยวแม่บุ๊กไปแกะกุ้งให้ดูฮะไป ไหนแนะนำกุ้งให้มาดูหน่อย
ไหนไหน
กุ้งอยู่ไหน
ดูที่ตัวใหญ่ไหม
ไหนกุ้งอยู่ไหนให้มาดูหน่อย
กัดมือเลยกัดมือ
หยิบกุ้งให้มาดูเร็ว
อุ้ย
หุยนี่ไงครับไปหยิบให้อ่ะบีบีจับกุ้งก่อน อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยไปไหน มาแล้วจ้า กุ้งราคา 1,000 กว่าบาทก็ไม่แพงนะตัวใหญ่นะครับที่ร้าน
ใช่ใหญ่มากค่ะ
นี่ดูทุกคนตัวมันเริ่มเลยอ่ะเดี๋ยวแม่บุ๊กจะมาแกะนะครับให้เป็นแบบนี้นะอันนี้คือของที่ร้านเขาทำให้ที่เห็นตอนต้นนะครับเนี่ยเขาทำสวยมากเลยนะเพื่อนๆเอาไปทำตามกันเลยนะครับวิธีนี้นะฮะตัดกุ้งแบะแล้วย่างยังไงนะฮะเดี๋ยววันนี้ทาเนยเห็ดทรัฟเฟิลด้วยวันนี้ไหวไหม
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
มาถึงเราทำไงคะ
ตัดอันนี้ออกก่อนนะคะ
ที่ร้านทำให้ดูแล้วนี่
ตัดกล้ามค่ะ
ตัดกล้ามออก
ไอ้กล้ามนี้เราไม่ได้ทิ้งนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งค่ะ
ไอ้กล้ามนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวเราเอาไปนึ่งนะครับแล้วก็
ใช่ แล้วเนื้อมันจะออกมาเป็นเหมือนเนื้อปูเลยค่ะ
ว้า
ที่ร้านเขาบอกมาแบบนี้ใช่ค่ะ
วที่ร้านบอกมาโอเค
ตัดหนวดนะคะ
ตัดหนวดแมงสาบนะครับแล้วก็ ตัดขา
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตัดอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแค่นั้นเอง
เอากรรไกรจกเข้าไปตรงกลางเลยฮะใช้คำว่าจกเลยนะครับแล้วก็ ตัดออกมาแบบนี้ครับแบบสิโอ้โห จำเก่งนะเราอ่ะรู้จักว่าจำเก่งอ่ะ
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ถ้าให้ฉันแข่งกับเธอเพื่อลืมเรื่องราวของเราพอกลับมาที่กุ้งครับตัดไปถึงไหนแล้วฮะ
แบบนี้เลยค่ะ
โอเคแค่เอากรรไกรตัดตรงกลางออกนะครับ
ใช่แค่นั้นเองค่ะ
แล้วก็เอามือแบะนะฮะเอาละแม่บุ๊กทำได้เพราะฉะนั้นเปิดร้านได้แล้ว เอาไหมเปิดร้านให้ เอาไหมคะ แล้วก็ทำแต่งานแบบนี้เลยนะทำอาหารอย่างเดียวเลยนะให้เพื่อนๆมากินเนาะขอเก็บตังค์อีกแป๊บนึงนะทุกคนนะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะทุกคนดู YouTube กันเยอะๆเนาะ
ป้าอย่ามุมนี้เลยค่ะตายมุมนี้คือตายดูหน้า
ทำไมอะ มุมนี้คืออะไรอ้วนเหรอ
ตรงนี้คือตายต้องแบบนี
อ๋อต้องมุมนี้เหรอ
้ ใช
โอ่เคถ้ามุมนี้ได้นะตรงนี้มันจะเหนียงจะไม่เห็นไงทุกคน ทุกคนนี่ครับของที่ร้านทำมาแบบนี้นะครับสอนแม่บุ๊กมาแบบนี้แล้วก็แม่บุ๊กก็มาทำเองให้เป็นแบบนี้นะฮะได้อยู่นะ โอเคเดี๋ยวเราไปย่างกันเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะทานเนยเห็ดทรัฟเฟิลตรงนี้นะฮะแล้วมันแบบเยิ้มๆนะโอ้ยช่วงนี้ให้แม่บุ๊กเขาทำไปเรื่อยๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับที่รักสู้ๆทุกคนมีเด็กมายืนมองแม่ทำกุ้ง เอากุ้ง ให้บีบี บีบีรักกุ้ง นี่ไงทุกคนตัวที่สองของแม่บุ๊กฮะเฮ้ยแม่บุ๊กทำได้เจ๋งมากโอเค มาแล้วทุกคนตัวสุดท้ายโอ้โห สวยงามมากเลยทุกคนนี่คือถ้าไม่แบบรักจริงที่ทำไม่ได้นะเนี่ยอาหารแบบนี้ขอคนละหนึ่งไลค์ให้แม่บุ๊กครับน่ารักมากเลยที่รัก หลังจากนั้นเราก็ทา
ทรัฟเฟิลชีสค่ะ
นี่ฮะทุกคนเป็นเนยทรัฟเฟิลชีสนะครับหอมมากเลยอ่ะจะบอกว่าแบบกลิ่นทรัฟเฟิลนี่แรงมากคิดดูนะทุกคนแบบเนี้ยแล้วเอาไปย่างนะร้อนๆให้ไฟระอุ
แล้วก็โรยมอสซาเรลล่าชีสข้างบน แล้วก็โปะด้วยไข่กุ้ง
แล้วก็ โอ้โหแล้วจิ้มกับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
เย้ โอ้โหทุกคนคิดเมนูกันจะไม่ออกแล้วทุกวันเนี้ยช่วงนี้ก็ให้แม่บุ๊กนะครับทาเนยเห็ดทรัฟเฟิลไปเรื่อยๆนะครับแต่เดี๋ยวเฮียไปจุดเตาก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะเลยฮะ เอาแล้วทุกคนเริ่มแล้วฮะนี่ฮะใจไม่รักทำไม่ได้นะบอกไว้เลย <laughs> ตั้งแต่ขั้นตอนแรกยันจุดเตาอ่ะดูหน้าทุกคนอย่าหาทำแล้วไหม้แล้วเนี่ย
อยากให้กลิ่นแบบว่าทะลุเข้าไปได้เลย
ตอนนี้คือมีบ้านสองหลังถัดไปนี่เดินมาดูแล้วนะว่าไอ้บ้านนี้มันทำอะไรกันวะโอ้สวยงามที่รัก
ทำอะไร อยากกินคนนี้นะคะ
คนไหน <laughs> เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราย่างให้สุกเลยนะเดี๋ยวมานั่งกินกันนะครับ นี่เป็นไงฮะแม่บุ๊คเขาก็นั่งย่างไปนะฮะนี่ <laughs> สุดยอดมากเลยที่รัก
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเมนูของร้านเรานะคะทุกคน
ชื่อเมนูอีกทีค่ะ อ้าวลืมเลยคราวนี้งง
กุ้งย่างทรัฟเฟิลชีสค่ะ
โอเค นี่ฮะทุกคนใจไม่รักบอกแล้วทำไม่ได้นะเนี่ยร้อนมากทุกคนดูใกล้ๆฮะโอ้ร้อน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 
เพื่อทุกคนหมามาทำได้ค่ะ
เชฟบุ๊กฮะตั้งใจมากทุกคนแล้วเฮียก็ตั้งใจจุดเตามากฮะหน้าไหม้เลยทุกคน สวยงาม ทุกคนตอนนี้กุ้งเราเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะฮะนี่ฮะ ขอบเริ่มแดงแล้วฮะ ใกล้แล้วทุกคนอีกนิดเดียวได้กินแน่นอนทุกคนดูหัวมันดิ กำลังเดือดเลยฮะ
A few moments later.
บ๊ายบาย
บ๊ายบายยังไม่ไปไหนเลยเพิ่งจะเสร็จแม่ ทุกคนเสร็จแล้วฮะย่างกันนานมากคือใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งกว่าจะย่างเสร็จ
น่าทานมาก
น่าทานไหมแม่มาเอาตัวไหนก่อนเอาให้แม่ก่อนนี่
คำนึงก่อนคำนึงก่อนแล้วไป
โอ้โหทุกคนดู
แม่มีงาน
นี่ฮะเดี๋ยวให้แม่กินก่อนแม่รีบไปแกะออกมาได้แบบนี้เลยนะ นี่
คำนึงก่อน ว่าผ่านไหม
ว้าว
มานะคะ
นี่ทุกคน หูชีสยืด นี่ฮะ เป็นไงได้ไหม โอ้โห โคตรอร่อยเลย ผมขอข้าวด้วย หูไม่อร่อยมากอ่ะเป็นไง ผมในหัวฮะ กุ้งมันสดแม่เอาข้าวลงไปในนี้ฮะ ตักซีฟู้ด
อร่อยมาก
ดีไหมแม่
อร่อยมากเลยบอกตรง
จริงไหม
มันมีชีสแล้วมันมีกุ้งมันมีมันนะ
โอ้โหข้าวมันกุ้ง
ทุกอย่างผสมผสานกัน
เอาสักตัวแม่ นี่ฮะอ่ะแม่ ใส่จาน
นี่นะคะไป
คน โคตรฟินอะ
อยู่ทะเลอะ
ฟินมากเหมือนข้างหน้าเป็นทะเลแล้วมีภูเขานะ
หารู้ไหมว่า
เป็นบ้านคน <laughs> โอเคเดี๋ยวแม่ต้องรีบไปครับไปธุระครับโอเคแม่สวัสดีครับ
หน้าครับ
ไป คนดูนะเนี่ย โอ้โห มาม่า แล้วจิ้มซีฟู้ดนะทุกคน
อร่อยมาก
โคตรดีเลย แล้วล้วงมันออกมาครับทุกคน ใส่แล้วนะมากินทำนี้ได้ไหม ดีมากเลยอ่ะคือเห็นหน้าเมียเราฟินแล้วเราก็รู้สึกดีอ่ะ โหย มาดูดิ นี่ฮะ
ป้าเคยภูมิใจในตัวเองไหมคะ
นี่ภูมิใจมากเลยคลิปเนี้ย คือนั่งทำกันนานมากทุกคน แล้วมันคือฟินมากอ่ะ นี่ต้องดูดเลยนะ แม่งเอ้ย ที่สุดแล้ววันนี้ ภูมิใจมาก
เหนื่อย
เหนื่อยเหรอโอเค หายเหนื่อยนะ นี่ทุกคน ใส่ลงไปแบบนี้ฮะนี่ของผมฮะ ลาดลงไปโอ้โห มาม่าแงะเลยค่ะใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะว่าแม่บุ๊กเนี่ยเขาเรียบร้อยมากกว่าจะแงะกุ้งเสร็จนะฮะ อันนี้มันกุ้งเหรอ โอ้โห นี่ทุกคนเนื้อฮะ เนื้อเป็นก้อนๆเลยนะ แนะนำนะทุกคนบอกให้ย่างแบบไม่สุกมากนะไม่สุกจนกรอบจนเหนียวอ่ะต้องพอดีพอดีแบบนี้เลยไฟอ่อนๆนะทุกคนเลยใช้เวลาเป็นชั่วโมงครับนี่ฮะเป็นตอนๆแบบเนี้ย ตอนอีกแล้ว อยากเห็นจังหวะเข้าปากที่รัก โอ้โห ซูมเข้ามาทุกคนซูมเข้ามา ซูมเข้ามาให้เห็นนี่ ไปเลยครับ จากข้าว ดีมากอ่ะทุกคนดูคลิปนี้จบนะครับไปเทียนทะเลเลยฮะร้านน้ำมนต์ไปซื้อกุ้งฮะ
ต้องน้ำจิ้มร้านพี่น้ำมนต์ด้วยนะคะทุกคนบอกเลย
ใช่ต้องซีฟู้ดเขาด้วยนะ
คืออร่อยมาก
อ่ะมาคำนี้นี่ฮะ
มาถึงตัวสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน
มันหมดเร็วจังเวลาแห่งความสุขของเราเนี่ย
มาบอกแล้วว่าให้เอามากกว่านี้ป๊าป๊าแบบจะกินหมดเหรอ
ไม่ที่รักเรื่องของเรื่องคือ1,000 กว่าบาทแล้วทุกคนหมดตู้แล้วนะมื้อเนี้ย
คุ้มไหมล่ะคะ
คุ้มมากเป็นประสบการณ์ที่ดีมากทุกคนในการปิ้งกุ้งแบบเนี้ยอ่ะทุกคนดูดิคุ้มไหมล่ะ1,000 กว่าบาทแล้วได้เนื้อกุ้งขนาดเนี้ยแล้วหัวมันแบบเนี้ย โอ้ยที่รักดู ให้คำนี้มา ไปเอานะอย่างนั้นอ่ะกินไหม ไม่กิน
ของมาม่าก็มีค่ะ
เสร็จเราฮะทุกคนไปให้คำสุดท้ายครับเพื่อค่ำคืนอันแสนหวานของเรา เด็ดมากข้าวเปล่าด้วย
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
กินกระดูกมันน่ากินแล้วเนี่ย กินเปลือกกุ้งได้ผมกินหมดแล้วหมดทุกคนเรียบร้อยขอน้ำหน่อยค่ะ ไม่คำนี้ไปให้ม้ากินแหมมาเก็บไว้สุดท้ายให้ตัวเองกินกินเลยครับกินเลยครับป้าอิ่มแล้วครับไม่เอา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 
ไม่คิดว่ามาจะให้ไหม
ไอ้เราคิดว่าจะให้จริงในใจก็คิดนะเขาคงให้เราแหละนี่พูดเองแล้วนะคิดว่าจะให้ไหม ไม่ให้ม้ากินแล้วเร็วเร็ว
เดี๋ยวลองดู
ไม่ มาม้าเร็ว
ไม่ลอง
ไม่เอา
ปากกันมาคนละครึ่งคนละครึ่งอ่ะ
อ่ะ เซฟบาร์บางบอลด้วยทุกคนมายั่วให้อยากแล้วหมดแล้วเนี่ยแล้วไม่มีกินแล้วเนี่ยแล้วมันยั่วอ๋อแค่ว่าสุดท้ายเพื่อยั่ว ไม่เป็นไรเพื่อเมียสุดที่รักเรายอมฮะยอมให้คนเดียวในโลกโอเคทุกคนขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้ขอคนละ1ไลค์นะครับถ้าเกิดถูกใจคลิปนี้อยากให้ทุกคนได้เห็นคลิปนี้ก็ฝากแชร์ด้วยแล้วกันนะครับให้เพื่อนๆได้ดูนะครับฝากแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับและใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับฝากกด Subscribe ด้วยนะครับให้ดังติ๊งติ๊งติ๊งเลยนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย